รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียด ฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย นี่ก็เป็นอีกวันอีกครั้งหนึ่งที่ได้มามีโอกาสดีได้ มาสนทนากับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เป็นวันหลังจากวันรำลึก ครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์ปราบปรามประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ความจริงการปราบปราม ประชาชนนั้น ไม่ได้มีเฉพาะวันที่ สิบเก้า และไม่ได้เริ่มต้นและไม่ได้สิ้นสุดมีก่อนหน้านั้นและหลังจากวันนั้น แม้กระทั่งขบวนการไล่ล่าอาจจะกล่าวได้ว่า มาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ให้เห็น นะฮะแล้วกระบวนการในการจัดการกับคนเสื้อแดงยังไม่จบสิ้น อย่างไรก็ตาม อยากจะขอบคุณพี่น้อง <coughs> ที่มาในงาน รำลึกครบรอบหนึ่งปี สิบเก้า พฤษภา ที่แรกตัวดิฉันเองก็ไม่แน่ใจมีคนถามว่า จะมีคนมามากหรือน้อย ก็ไม่แน่ใจ เหตุผลเพราะว่า ประการแรกเลยงานนี้เนี่ย มันไม่มี การปราศัยทางการเมืองของ อ่า แกนนำที่หลายคนชื่นชอบ บางท่านก็ไปอยู่ในเรือนจำ บางท่านก็อยู่ในฐานะผู้สมัครสส งานนี้จึงกล่าวได้ว่าเราประกาศแล้วว่าไม่มีการปราศัยทางการเมือง ผู้สมัครสสไม่ได้ขึ้น นะคะ เป็นงานทำบุญ งานสดุดีงานรำลึกแล้วจะเลิกเร็ว แล้วยังเป็นวันทำงานด้วย เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมามากน้อยเพียงใด แต่การปรากฏว่าพี่น้องมาเต็มแน่นขนาด สี่แยกราชประสงค์ล้นไปจนถึงประตูน้ำนะคะ ดังนั้นภาพนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงมาในฐานะเจ้าภาพ ไม่ได้มาในฐานะผู้ร่วมงานนะคะ ไม่ได้มาในฐานะผู้ที่จะมาฟังการปราศัยทางการเมือง ไม่ได้มาในฐานะที่อยากจะมาฟังคอนเสิร์ต หรือมาชื่นชมหรือไม่ได้มาในฐานะพ่อยกแม่ยกใดๆทั้งสิ้น แต่มาในฐานะเจ้าภาพของงานรำลึก วีรชน สิบเก้า พฤษภา นี่จึงเป็นความยิ่งใหญ่ และอยากจะแจ้งไปให้ประชาชนทั้งหลาย รวมทั้ง เจ้าหน้าที่กลไกรัฐและคนในฝั่งระบอบอำมาตย์หรืออำนาจรัฐที่มุ่งไล่ล้างเข่นฆ่า และจัดการกับแกนนำนปชว่า เขามากันหลายหมื่นเขามาเอง แล้วเขามาในฐานะเจ้าภาพมาทำบุญ มาฟังนะฮะวีรชน ญาติวีรชนนะฮะคือญาติที่บาดเจ็บล้มตายโดยเฉพาะ ญาติวีรชนที่เสียสละชีวิต ได้มาแสดงตัวแสดงความรู้สึกและเราได้บอกแล้วว่า มวลชนคนสุดท้าย ที่นั่งปักธงอยู่ นะคะจะมาปรากฏตัวในวันนี้ด้วย คือเป็นเรื่องของประชาชน ที่มาร่วมกันทำบุญโดยทางนปช แกนนำเนี่ยร่วมกันจัด ให้การทำบุญงานรำลึกนั้นราบรื่น เป็นผู้จัดการให้ราบรื่นแต่เจ้าภาพที่แท้จริงคือประชาชนไทย เป็นวันทำงานลองคิดดูนะคะ แล้วไม่มีมหรสพไม่มีบันเทิงใดๆไม่มีการปราศัยดุเดือดเผ็ดมันใดๆแต่ปรากฏว่าเขามากัน จึงกล่าวได้ว่างานรำลึกครบรอบหนึ่งปีสิบเก้าพฤษภา ห้าสามเป็นงานของประชาชนที่มารำลึกวีรชน ไม่ใช่งานของนปช เราเป็นผู้อำนวยการ ให้พวกเขาได้มา รำลึกณสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เราจะพยายามทำให้ ภาพจำลองเช่นเวที ก็ใกล้เคียงกับภาพเดิม ข้อ ภาพข้างหลังก็ยังเป็นภาพเดิมคนสุดท้ายก็มาและเราก็มีจัดใช้ วี ที อาร์ ทุกอย่างเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยเป็นงานรำลึก เป็นงานรำลึกนะคะ ในภาพท่านจะเห็น นี่ก็เป็นวีรชนแต่เป็นวีรชนที่ไม่ได้เสียสละชีวิต เป็นวีรชนที่แสดงตัวตน ยังดำรงอยู่คือคุณผุษดี นะคะ ในฐานะที่เป็นพยาบาล และได้บอกกับดิฉันว่าสัญญากันกับเพื่อนว่า จะไม่ไปไหน เพราะนั้นนี่คือเจตจำนงของประชาชน อยากให้กลไกรัฐในระบอบอำมาตย์ได้เข้าใจประชาชน ว่านี่ไม่ใช่เกิดจากการยุยงส่งเสริม ดังที่ท่านพยายามจะยัดเยียดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก ให้กับแกนนำนปชกระทั่งมาตราแปดสิบสามมาตราแปดสิบหก ไม่ใช่ทั้งสิ้นเลยค่ะ ประชาชนเขามานะคะประชาชนแสดงออกบนเวทีจะเป็นญาติ จะเป็นประชาชนที่อยู่เป็นคนสุดท้ายหรือ ประชาชนที่มาจากตัวแทนที่อยู่ต่างจังหวัด กันมากมายที่ขึ้นเวทีบทบาทของแกนนำจึงน้อยที่สุด น้อยที่สุดค่ะ นี่จึงสิ่งที่อยากจะแจ้งมาอย่างผู้ที่ไม่ได้ดูงานนั้น ไม่ได้เข้าใจงานนั้นและไม่ได้เข้าใจแก่นแท้ของการจัดงาน ได้โปรดเข้าใจด้วย แต่ในส่วนของมวลชนคนเสื้อแดงนั้นแน่นอนว่าเข้าใจ และได้มาแสดงตัว ในฐานะเจ้าภาพค่ะ ในฐานะเจ้าภาพและเจ้าของงาน ไม่ใช่ในฐานะแขก แต่เป็นเจ้าภาพ ดังนั้นจึงขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะฮะ รวมทั้งประชาชนที่ดูอยู่ ทางทีวี ว่า ทุกท่านได้ทำให้งานนี้บรรลุอย่างเรียบร้อย ไม่เกิดปัญหาดังที่หลายคนหวั่นเกรง หลายคนก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้มีการขู่พยายามไม่ให้เราจัดงาน ดังที่เราได้เรียนแล้วเราไม่จัดงานเนี่ยถามว่าเราจะตอบพี่น้องอย่างน้อยที่อยู่หน้าจอนะคะที่อยู่หลายหมื่นคนอย่างไรเขามาเองนะคะ นี่จึงเป็น อยู่ในปริมณฑล ของเข็มมุ่งของนปช.ก็คือการทวงความยุติธรรมการทวงความยุติธรรม เราทวงทั้งประชาชน ผู้เสียสละชีวิต ในนั้นหลายคนจำนวนมากไม่ใช่คนเสื้อแดงนะคะ มีทั้งตำรวจทหาร มีทั้งประชาชนทั่วไปที่บังเอิญ ถูก เข่นฆ่า นะคะและรวมทั้งคนเสื้อแดง เราจำเป็นต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้ผู้เสียสละ ในทุกส่วน และผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อวานนี้เพิ่งปล่อยมา สี่ห้า คน ถามว่าน้องโดนข้อหาอะไร นี่คนถูกจับกุมคุมขัง ไม่ได้พูดถึงที่ที่ที่ยังอยู่นะคะที่ออกมา คนหนึ่งบอกว่า คนหนึ่งบอกว่า ผมถูกข้อหา ขโมย ผงชูรส อีกคนหนึ่งบอกผมถูกข้อหาขโมยไอศครีม อีกสามคนบอกว่า เขาเอา คืออันนี้เป็นข้อข้อข้ออ่านำเสนอนะคะ เป็นข้อนำเสนอคือถูกปรักปรำโดนเอาอาวุธยัดใส่นะคะทำนองนั้นอีกสามคน เอาว่าถ้าขโมยผงชูรส นะคะขโมยไอศครีม เขาไปถูกขังหนึ่งปีแล้วนะคะถึงได้ปล่อย และนี่คือประเทศไทย กว่าจะได้ยุบสภาจึงเป็นการแลกด้วย ราคาแพงมาก แลกด้วยศักดิ์ศรี ของประเทศ แลกด้วยความเสียหายยับเยินแลกด้วยความแตกร้าวในสังคม แลกด้วย ความเสื่อมทรุด ของ ความน่าเชื่อถือ ของสถาบันสำคัญเช่น ความเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม นะฮะหรือแม้กระทั่ง หน่วยงานที่ปราบปรามประชาชนจะเป็นกองทัพหรือจะเป็น หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงหรือตำรวจหรืออื่นๆอย่างใดก็ตาม นะคะ ดังนั้น นี่เป็นภาระหน้าที่ ที่สำคัญตามเข็มมุ่งของคนเสื้อแดง อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลพวงจากในงานนี้คืออะไร เราพบว่าผู้ค้าราชประสงค์ จัดการจะฟ้องร้องเรา นะฮะ ก็ตามข่าว ผู้ค้าราชประสงค์จะฟ้องร้องเราฟ้องแพ่งค่ะ อ้างว่าจะฟ้องแพ่งเพราะคิดว่าฟ้องอาญาคงฟ้องไม่ได้ เพราะว่าเราใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญและไม่ได้เกิดความเสียหายใดๆฟ้องแพ่ง มีนักข่าวสอบถาม ในประเด็นนี้เราก็ตอบนักข่าวไปว่า ขอให้สังคมไทยขอให้ประชาชนไทย ช่วยพิจารณาอย่างเที่ยงธรรมว่า สิ่งที่คนเสื้อแดง ได้จัดทำในเมื่อวันในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล และ เรียกร้องความยุติธรรม นะฮะภายในเวลาที่กระชับที่สุดนะฮะกระทั่งเราใช้รถเคลื่อนที่ด้วยนะคะ ในการที่ จัดเวทีเพื่อไม่ให้เกิดความยากลำบาก อยากจะให้สังคมไทยและสังคมโลกได้ช่วยตรวจสอบว่า สิ่งที่เราทำกับสิ่งที่ผู้ค้าราชประสงค์ทำนั้น ให้ช่วยพิจารณาอย่างเที่ยงธรรม คนที่มาเนี่ยมาเรียกร้อง มาด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่า เพราะว่าเขามีคำขวัญของเขาว่าประชาธิปไตยต้องไม่ละเมิด นะฮะความหมายก็คือว่าผู้มาเรียกร้องต้องไม่ละเมิด ผู้อื่น ข้อสำคัญก็คือว่าอยากให้เขาทำความเข้าใจว่าที่เขามาฟ้องร้องนั้นเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัว มันเป็นผลประโยชน์ในการที่จะมีรายได้ที่คิดว่าคาดหวังเนี่ยลดลงไปเพียงในเวลาไม่ถึงสิบชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง ก็เรียกว่าไม่เกินสิบสองชั่วโมง นะคะนี่เป็นเวลาที่ เราได้แจ้งไว้ล่วงหน้าถามว่ามีเหตุผลไหมของเรา เราถูกฆ่าเก้าสิบสองคน เราเรียกร้องให้รัฐช่วยดูแล นะคะให้กลไกรัฐได้ตรวจสอบและให้ความเป็นธรรม และไม่ให้สังคมไทยเนี่ยลืมและเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แต่ผู้ค้าราชประสงค์เรียกร้องผลประโยชน์ส่วนตัวคำว่าละเมิดเนี่ย จึงต้องดูว่าเป็นเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์หรือเปล่า ผลประโยชน์ของผู้เรียกร้อง ที่มาชุมนุม เรียกร้องผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชน แต่ผู้ค้า พูดถึงผลประโยชน์ของตัวเองขอให้สังคมไทยได้ตรวจสอบประเด็นนี้ด้วย นะคะว่าการเรียกร้องทางแพ่ง มีสมเหตุสมผลไหมคำถามว่า เมื่อมีการทำรัฐประหารมีพรกฉุกเฉินมีการปราบปรามประชาชนเหตุใดผู้ค้าใช้พรกฉุกเฉิน ตั้งไม่รู้กี่เดือนเหตุใดผู้ค้าไม่จัดการไม่ฟ้องร้อง กับ อำนาจรัฐในขณะนั้นกับรัฐบาลขณะนั้น จึงขอตั้งคำถามว่านี่เป็นช่วงการเลือกตั้งด้วยนะ ผู้ค้าราชประสงค์มีผลประโยชน์ใดกับพรรคการเมืองใดหรือเปล่า หรือจงใจที่จะจัดการกับ พรรคการเมืองที่ตัวเองไม่พึงประสงค์หรือเปล่า อันนี้ คนมีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตได้ นะคะว่านี่เป็นเรื่องของการเมือง หรือเปล่าหรือ มีผลประโยชน์อย่างอื่นที่ ซ่อนเร้นอยู่ถ้าท่าน มีเจตนาบริสุทธิ์เหตุใดท่านไม่เรียกร้องความเสียหายกับรัฐที่ทำให้ท่าน มีปัญหาพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่มีคนมามาเดินไม่มีนักท่องเที่ยวแน่นอนทำให้ประเทศชาติเสียหายเท่าไหร่ จึงฝากไปยังผู้ค้าราชประสงค์ฝากไปยังนักธุรกิจด้วยว่าท่านต้องมองด้วยใจเป็นธรรมนะคะว่าสิ่งที่คนเสื้อแดงหรือนปชมาเรียกร้องนั้นที่แท้พวกท่านเนี่ยได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ ได้ผลประโยชน์เต็มๆเพราะประเทศชาติมีประชาธิปไตยท่านได้เต็ม คนรากหญ้าได้น้อยกว่าท่านโดยซ้ำ ท่านจะได้จากการที่ประเทศก้าวหน้า นะคะ ไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไปไม่มีการฆ่าอีกต่อไปและจะทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าอย่างยั่งยืนท่านต้องมาร่วมกับเราในการเรียกร้องประชาธิปไตยถึงจะถูก เรามาเรียกร้องประชาธิปไตยเราถูกฆ่าตายท่านมาเรียกค่าเสียหายจากเรา เรียกมามาเรียกค่าเสียหายจากผู้ถูกกระทำ ถามว่า มันถูกต้องหรือเปล่า จึงฝากให้ท่านซึ่งมีสติปัญญาสามารถที่จะ หารายได้ได้มากมายเนี่ย กรุณาคิดให้ ยาว คิดถึงอนาคต และมองด้วยว่าใครคือผู้ผิดกันแน่ นะคะก็ขอฝากประเด็นนี้นะคะ แล้วก็ขอกลับมาที่ประชาชนไทยและคนเสื้อแดง ว่า นะคะ นอกจากอันนี้แล้วเนี่ย วันที่ คือขณะนี้เนี่ยเอาข่าวปัจจุบันก่อนก็ได้นะคะว่า มันจะมีการฟ้องร้อง ในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก แปดสามแปดหกกับแกนนำเสื้อแดงร่วมยี่สิบคน บางท่าน สองท่านอยู่ในเรือนจำไปแล้ว ขณะนี้จะจับ นะฮะโดยตั้งข้อหา เพิ่มเติม ร่วมยี่สิบคน อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามกลับไป ว่าท่านต้องการอะไร ขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะมีการเลือกตั้ง ประเทศชาติกำลังจะดำเนินไปด้วยดี การเลือกตั้งเนี่ย เป็นวัตถุประสงค์ที่ประชาชนไทยทั้งหมด พึงประสงค์ที่ต้องการให้บรรลุ ใช่หรือไม่ และ ดี เอส ไอ ในฐานะหน่วยงานรัฐ เป็นกลไกรัฐ ท่านก็ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของ การเมือง หรือพรรคการเมืองในการกลั่นแกล้ง ฝั่งอื่นหรือคู่ต่อสู้หรือไม่ หรือไม่ใช่หรือไม่ ในขณะนี้เป็นวาระของการหาเสียง คนหลายคนเป็นผู้สมัคร ท่านบอกจะจับเขาเข้าคุก นะฮะในข้อหาที่คลุมเครือเป็นอย่างยิ่งแล้วเอาผังล้มเจ้ามาพูดอีก เรื่องของผังล้มเจ้าเราคงพูดวันหลัง แต่บอกได้อย่างหนึ่งเรื่องผังล้มเจ้าเนี่ย อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐเคยฟ้องร้อง เคยฟ้องร้องทั้งนายกรัฐมนตรี ฟ้องร้องทั้งผู้อำนวยการ นะฮะรวมทั้งสอชหน่วยงานความมั่นคง ที่พูดเรื่องผังล้มเจ้าเนี่ย ว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ เลื่อนลอยไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น นะถือว่าเป็นการเป็นข้อหาที่หมิ่นและเหยียดหยามและทำให้เกิดความเสียหาย ปรากฏว่าขอไกล่เกลี่ยค่ะ ขอไกล่เกลี่ยให้ยอมความ ให้ยินยอม นะคะ และจากการถูกกดดันอาจารย์สุทธาชัยก็เลยยินยอมถอน ถามว่า ถ้าได้เปรียบ จะมาบงการให้ ขอให้ถอนฟ้องหรือเปล่า รู้ดูว่า ผังล้มเจ้านั้นมันเป็นผังที่เขียนมา บนพื้นฐานของ ความ ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น นะฮะคุณจตุพรเคยพูดเอาไว้ เรื่องผังล้มเจ้า ว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาสมช เคยมาบอกว่ามันเป็นเรื่องเลื่อนลอย มันก็คล้ายๆกับว่าเวลามาคนอยากจะมาพูดอะไรโก้ๆแล้วก็เขียนผังชี้ให้ดู หนังสือพิมพ์นี้ นะไทยเรดดิวหนังสือพิมพ์มหาประชาชน สถานีโทรทัศน์นี้อะไรต่างๆเหล่านี้สถานีวิทยุนี้คือเขียนโยงกันให้มั่วหมดเลย ไม่มีหลักฐาน ทำคล้ายๆกับว่าเป็นผัง สายตระกูลใดๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะประมาณนั้น แล้วจะเอาอันนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องราวเป็นเหตุในการฟ้องร้อง สิบเก้าท่านยี่สิบท่านรวมทั้งตัวดิฉันด้วย ต้องระวังนะท่าน ว่าสังคมไทยเนี่ยคนมีวุฒิภาวะ ท่านรู้หรือเปล่าว่ายิ่งท่านใช้ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกมาตราแปดสามแปดหก และการพยายามที่จะเอาคนมาเข้าคุก ท่านคิดว่ามันได้ผล แต่ท่านรู้เปล่าว่าสังคมไทยและสังคมโลก มองรัฐไทยอย่างไร ความเสียหายในเรื่องสิทธิมนุษยชนและการคุกคามสื่อการคุกคามสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยนั้น มันต่ำสุดๆแล้วค่ะ โดยเฉพาะเสรีภาพของสื่อ นะฮะซึ่ง น่าจะมีเทปที่ ได้เคยพูดถึง อาจจะได้ออกใน วาระต่อไป นะคะ พูดถึงการทำลายศักดิ์ศรี นะฮะความเป็นมนุษย์ของคนไทย พูดถึงเสรีภาพของสื่อ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ผลพวงจากการจัดงาน สิบ เมษายนนำมาซึ่งการฟ้องร้องและการจงใจจะให้แกนนำนปช ร่วม ยี่สิบ คน เข้าคุกโดย อ้าง ผังล้มเจ้า นะคะอ้างผังล้มเจ้าเพราะว่า ไม่รู้จะอ้างอะไรทั้งนั้นที่ผังล้มเจ้านั้นมันเป็นเรื่องความฝันกลางอากาศที่เขียนขึ้น เขียนขึ้นเพื่อให้มันโกโก้ให้ดูว่าคนเขียนมันเท่เท่านั้นเอง นะคะแต่กลับกลายมา เป็นการใช้โดยความรู้ไม่เท่าทัน นะก็ท่านกลับไปตรวจสอบให้ดีว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น จะได้รับผลอย่างไร นะฮะท่านอาจจะเอาแกนนำเข้าคุกได้แต่ประเทศไทยจะมีอะไรต้องขอจบเบรกนี้ก่อนค่ะ